ผลิตภัณฑ์ Milin5 แคปซูลช่วยเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็คือหลักๆอะค่ะจะเป็นการช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงทวารนะคะ ก็คือจะช่วยลดการอักเสบค่ะของบริเวณติ่งเนื้อที่เกิดขึ้นนะคะ ได้รับมาตรฐานอะไรบ้างนะคะ ก็คือสินค้าของเราเนี่ยได้รับมาตรฐาน อย ไอ เอส โอ และ จี เอ็ม พี ค่ะ สามารถรับประทานได้วันละหนึ่งแคปซูลค่ะ หรือสองแคปซูลนะคะสำหรับผู้ที่อาการค่อนข้างเป็นเยอะค่ะ เป็นประจำทุกวันค่ะ รับประทานนานแค่ไหนถึงจะหายนะคะ ก็คือแนะนำอยู่ที่หนึ่งกระปุกเป็นอย่างต่ำค่ะ ควรรับประทานเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ส่งผลข้างเคียงใดๆค่ะ เนื่องจากเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทุกตัวนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับค่ะ ตัว Milin5 แคปซูลนะคะ ราคากระปุกละ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ บรรจุ สามสิบ แคปซูลนะคะ ก็คือสามารถรับประทานได้คือถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ สามารถทานควบคู่กับยาประจำตัวได้ไหมนะคะ ก็คือสามารถทานได้เลยค่ะ แล้วก็ ควรดื่มน้ำตามให้มากๆค่ะ สารสกัดมีผลข้างเคียงต่ออวัยวะภายในไหมนะคะ ก็คือไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ เนื่องจากสารสกัดมาจากธรรมชาติทุกตัวนะคะ ไม่ระคายเคืองต่อระบบกระเพาะอาหารค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือจะเป็นพวก แอลกอฮอล์ค่ะ เพราะจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ อย่างเช่นผักใบเขียวค่อนข้างเยอะค่ะ จะช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงได้ค่ะ ไม่ควรรับประทานเกินค่ะ เนื่องจากร่างกายของเรานะคะ สามารถรับปริมาณของสารสกัดทั้งหมดอะค่ะ ได้ในปริมาณที่แนะนำไปแล้วค่ะ ถ้าหยุดทานตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ไม่กลับมาเป็นอีกค่ะ แต่ว่าก็ควรดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอค่ะ